เผยสภาพชีวิตวินัยไกรบุตรหลังหลบหายไปรักษาตัวที่ใต้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอดีตพระเอกที่หลายคนรู้จักและชื่นชอบมากนั่นก็คือเมฆวินัยไกรบุตร ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นหัสนัยไกรบุตร แต่ยังใช้ชื่อในวงการเป็นวินัยไกรบุตร ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสาม ปี นักแสดงชาวไทยที่มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์นางนาค เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนได้รับฉายาว่าพระเอกร้อยล้าน เป็นนักแสดงที่พูดด้วยสำเนียงปากใต้อันเป็นเอกลักษณ์ โดยหลังจากที่เขาเองได้หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปเพื่อรักษาร่างกายนั้น แฟนๆหลายคนก็ส่งกำลังใจ ถึงเมฆวินัยไกรบุตรที่ไม่สบายเป็นตุ่มน้ำพอง พอได้กลับมาอีกครั้ง ซึ่งการไม่สบายครั้งนี้เมฆต้องเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยครั้งเพื่อรักษาตัว อีกทั้งต้องนอนพักร่างกาย ลุกไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวก แต่ก็ยังมีภรรยาเออรชัญญา คอยดูแลไม่ห่าง ทั้งช่วยป้อนข้าวป้อนน้ำ ขับรถ พาไปหาหมอ เรียกว่าดูแลทุกอย่างไม่ทิ้งกันไปไหน ซึ่งเมฆก็ได้โพสต์ภาพคู่กับภรรยาพร้อมเขียนข้อความไว้ว่า ขอบคุณจากใจที่ไม่ทิ้งกันครับน้องเอ๋ คู่ชีวิต หลายคนที่ติดตามต่างก็เข้ามาชื่นชมในความน่ารักของภรรยาที่ดูแลสามีไม่ห่าง พร้อมทั้งส่งกำลังใจให้กับเมฆวินัยไกรบุตรให้หายในเร็ววัน โดยล่าสุดนี้เขาได้มีการออกมาประกาศขายบ้านหรู หนึ่งร้อย ล้าน โดยในคลิปเมฆวินัยอธิบายเพิ่มเติมว่าบ้านที่ประกาศขายนั้นเป็นบ้านของพ่อ บุญธรรมชาวเยอรมัน ซึ่งต้องการจะขายบ้านพร้อมที่ดินในราคา หนึ่งร้อย ล้านบาท อยู่ในพระตำหนักซอยห้า ห่างจากพระตำหนักประมาณ หนึ่งร้อย เมตร บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งไร่ครึ่ง โครงสร้างแบบเยอรมัน มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มี แปด ห้องนอน สิบสาม ห้องน้ำ รวมถึงที่จอดรถได้ประมาณ หกถึงเจ็ด คัน นอกจากนี้เมฆวินัยได้พาชมบ้านแบบคร่าวๆ ทั้งภายในบ้าน ซึ่งตกแต่งอย่างดี เฟอร์นิเจอร์ครบครัน ก่อนจะพาไปดูด้านนอกของบ้าน เผยให้เห็นตัวบ้าน นั้นเป็นสีขาว มีที่จอดรถ สระว่ายน้ำ และสวนหน้าบ้านที่มีต้นไม้ใหญ่ ทำให้บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่มาก เรียกว่าหรูหราสมราคาจริงๆ โดยทั้งนี้ในวันนี้ เราจะพาทุกคนมาชมสภาพชีวิตปัจจุบันของเขาที่ต้องบอกเลยว่าใจสู้อยู่ตลอดเวลา และถึงแม้ว่าจะไม่สบาย แต่ก็ยังคงทำงานหาเลี้ยงครอบครัวด้วยการเป็นพ่อค้าออนไลน์ ที่ทำร่วมกับภรรยาอีกด้วย ทั้งนี้หากใครอยากติดตามชีวิตของเขาเพิ่มเติมก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเมฆกันได้เลย